หม่อมราชวงศ์กีรติดำเนินเรื่องต่อไป
คำวิงวอนปลอบโยนของท่านพ่อเป็นเหตุหนึ่งที่น้อมใจให้ฉันรับพิจารณาความประสงค์ของท่านเจ้าคุณด้วยคลายความขมขื่นลงมาก ฉันรู้ว่าถ้าฉันปฏิเสธจะทำให้ท่านผิดหวังและเสียพระทัยมาก แต่นั่นมิใช่เหตุสำคัญ เหตุผลข้อใหญ่เกิดแต่ความพอใจของฉันเอง ฉันต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกอันแคบมาเป็นเวลาถึงสามสิบสี่ปีเต็ม ฉันทั้งเบื่อหน่ายและเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวเต็มที่ แต่นกน้อยเมื่อปีกแข็งยังสละรังเที่ยวโบยบินไป ชมโลกอันกว้างใหญ่ไพศาล ก็ฉันเป็นคนและเติบโตเต็มที่จนจะคล้อยไปในทางร่วงโรยอยู่แล้ว เหตุใดจะมาจับเจ่าเฝ้าอยู่แต่แห่งเดียว ฉันต้องการติดต่อคุ้นเคยกับโลกภายนอก ต้องการความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ต้องการประกอบกิจวัตรที่ผิดแผกแตกต่างไปจากที่ฉันได้ทำมาแล้วตลอดเวลาสามสิบสี่ปีบ้าง ไม่มีอะไรจะช่วยให้ฉันบรรลุความต้องการเหล่านี้ได้ นอกจากการแต่งงาน ฉันอาภัพถึงที่สุดแล้วที่เกิดมาไร้ความรัก แต่แม้เช่นนั้นก็เป็นการฉลาดหรือที่ฉันจะปิดตาปิดความรู้สึกเสียจากสิ่งอื่นๆซึ่งฉันอาจที่จะบันเทิงชีวิตได้ตามส่วน เมื่อเจ้าคุณเป็นคนดีฉันขาดทุนอะไรเล่าในการที่จะแต่งงานกับท่าน ท่านแก่เกินไปที่ฉันจะแต่งงานด้วยนั่นก็เป็นความจริง ฉันคอยใครอยู่เล่า ฉันอาจจะคอยคนคนหนึ่งแต่คนนั้นคือใคร ฉันจะพบเขาได้ที่ไหน ความจริงเขาอาจจะยังไม่มาเกิดหรือเพิ่งตายไปเมื่อเร็วๆนี้เองก็ได้ ในเวลานั้นความต้องการของฉันมีมากในของจริง ฉันตกลงปลงใจแต่งงานกับท่านเจ้าคุณ ก็เพราะว่ามันเป็นของจริง ฉันได้บรรลุความต้องการหลายอย่าง ฉันชื่นชมสมใจที่ได้รู้จักและค่อยคุ้นเคยกับความแปลกใหม่ ในโลกอีกแห่งหนึ่งฉันก็มีความผาสุกตามสมควร แม้ถึงว่าจะไร้ความรัก
หม่อมราชวงศ์กีรติขยับตัวนั่งตรง ถอนใจใหญ่ พลางเอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดที่นัยน์ตา
นพพรฉันรู้สึกเหมือนหนึ่งว่า ฉันเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้เธอฟัง ในขณะที่ฉันนอนหลับแล้วฝันไป ฉันอาจจะได้พูดเพ้อเจ้ออะไรออกไปบ้าง ฉะนั้นฉันขอจบการบรรยายของฉันเสียที
ผมตื่นเต้นติดใจเรื่องราวของคุณหญิงอย่างที่สุด ดูเป็นเรื่องธรรมดาสามัญก็จริง แต่ผมก็ฟังอย่างลืมตัว ขออนุญาตให้ผมซักถามต่อไปอีกหน่อย คุณหญิงไม่ได้คิดบ้างหรือว่าในวันหนึ่งคุณหญิงอาจจะรักท่านเจ้าคุณได้
ดูเหมือนฉันได้ตอบเธอครั้งหนึ่งแล้วว่า ฉันไม่มีทางจะรักท่านได้ ท่านดีจริงดอก แต่เราจะเอาอะไรกับคนแก่ ท่านต้องการกินอิ่มนอนหลับ และสนุกสบายไปตามทางของท่าน วันเวลาของท่านเหลือน้อยเกินไป ที่ท่านจะสร้างอุดมทัศนีอะไรขึ้นในชีวิต ท่านไม่สนใจในแสงเดือน หรือทะเลสาบตลอดจนคำเกี้ยวพาราสี ท่านไม่มีความคิดใฝ่ฝันในสิ่งที่สวยงาม ท่านไม่มีอนาคต ท่านมีแต่อดีตและปัจจุบัน หวังจะให้ความรักเกิดขึ้นได้อย่างไรเล่า ต้นกุหลาบไม่งอกแม้กระทั่งบนถนนซีเมนต์ดอกเธอ
ความผาสุกที่ไร้ความรักนั้น จะไม่ดูแห้งแล้งเกินไปดอกหรือ
นพพรเธออย่าผูกมัดฉันด้วยคำถามมากมายนัก ฉันจะหายใจไม่ออก จงให้เสรีภาพแก่ฉันบ้าง
เธอสบตาข้าพเจ้า ยิ้มอย่างอ่อนหวานละมุนละไม แววเศร้าในดวงตาจางหายไปแล้วมีประกายแจ่มใสร่าเริงมาแทนที่ เธอหยิบกระจกส่องดูหน้า ใช้เวลาแต่งหน้าและผมครู่หนึ่ง ข้าพเจ้าก็พิจดูเธอด้วยความวาบหวามใจ คุณหญิงเป็นสุขมากไหมวันนี้ ข้าพเจ้าตั้งคำถามเธอด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย เธอพยักหน้าอย่างแช่มช้อยแทนคำตอบ และหางตาของเธอที่ชายชำเลืองมานั้น ประกอบด้วยพิษสงเหลือประมาณ เพิ่มความวาบหวามใจยิ่งขึ้น
เป็นเวลาบ่ายมากแล้วนพพร เราเตรียมตัวเดินทางกลับกันเถิด
เธอชักเท้าขยับตัวจะลุกขึ้น
โอ้ ขาแข็งชาไปหมด เพราะนั่งอยู่นานเกินไป ฉันคงแทบจะเดินลงไปไม่ไหว
ผมจะอุ้มคุณหญิงลงไปเอง ข้าพเจ้าลุกขึ้นและเข้าประคับประคองเธอ ช่วยพยุงให้ยืน เธอปฏิเสธความช่วยเหลือของข้าพเจ้าด้วยเสียงเบา แต่ข้าพเจ้าไม่นำพา เมื่อหม่อมราชวงศ์กีรติยืนทรงตัวได้เรียบร้อย ข้าพเจ้ายังคงกุมแขนของเธอไว้ และยืนแทบประชิดติดตัวเธอ คุณหญิงเป็นสุขมากไหม
มองจากที่นี่ไปที่ลำธารเบื้องล่าง ฉันรู้สึกว่าเราขึ้นมาสูงมาก ฉันยังสงสัยว่าจะมีแรงเดินลงไปได้อย่างไร
ข้าพเจ้าขยับตัวให้ประชิดเธอเข้าไปอีก จนอกทั้งสองแทบจะแนบกัน หม่อมราชวงศ์กีรติเอนกายไปข้างหลังพิงต้นซีดา ข้าพเจ้าทราบได้ว่าเราหายใจแรงทั้งสองคน
ฉันสเก็ตรูปไว้ได้สองรูป เมื่อตอนเที่ยวเล่นอยู่ข้างล่าง
ผมเป็นสุขเหลือเกิน เมื่ออยู่ใกล้ชิดกับคุณหญิงเช่นนี้
นี่เมื่อไหร่เธอจะปล่อยฉัน เราจะได้ช่วยกันเก็บข้าวของ
ผมยังไม่อยากจะออกห่างจากคุณหญิง ข้าพเจ้าประคองร่างเธอให้เข้ามาชิดสนิทกายข้าพเจ้า
นพพรเธออย่ามองฉันด้วยแววตาเช่นนั้นสิ
เสียงของเธอเริ่มสั่น
ปล่อยฉันเสีย ฉันแข็งแรงพอที่จะทรงตัวเองได้แล้ว
หน้าของข้าพเจ้า ซบลงที่พวงแก้มสีชมพูอ่อนของเธอ ไม่มีอำนาจอะไรในตัวข้าพเจ้า เหลืออยู่ที่จะควบคุมยับยั้งไว้ได้ ข้าพเจ้าประคองกอดเธอไว้แนบกาย และจุมพิตเธอด้วยสุดแสนเสน่หา ข้าพเจ้าหมดสติ หมดความรู้สึกไปชั่วขณะหนึ่ง หม่อมราชวงศ์กีรติปลดมือข้าพเจ้าออก และค่อยดันให้ถอยห่างออกไป ข้าพเจ้ายอมโดยดี ข้าพเจ้าได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นลูกแกะอย่างรวดเร็ว หม่อมราชวงศ์กีรติ พิงต้นไม้หอบดุดเดินทางไกลมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย สีชมพูเรื่อที่ดวงหน้า เข้มขึ้นดังถูกแผดเผา ด้วยความเร่าร้อนจัด
นพพรเธอไม่รู้ว่าเธอได้ทำอะไรลงไป
เสียงของเธอยังคงสั่นอยู่ ผมรู้ว่าผมรักคุณหญิง
เป็นการสมควรหรือที่เธอจะมาแสดงความรักของเธอต่อฉันโดยวิธีนี้
ผมไม่ทราบว่าเป็นการสมควรหรือไม่ แต่ความรักมีอำนาจเหนือผม ความรักรัดรึงใจผมอย่างที่สุด ทำให้ผมหมดสติ หม่อมราชวงศ์กีรติ มองข้าพเจ้าด้วยแววตาโศก
เธอแสดงความรักของเธอในเวลาที่ไร้สติ เธอไม่รู้หรือว่าไม่มีการกระทำอะไรที่เราจะต้องเสียใจในภายหลัง เท่าการที่เราได้กระทำไปในเวลาที่ไร้สติ
แต่ผมรู้แน่ว่า ผมรักคุณหญิง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
การแสดงความรักในเวลาที่ไร้สตินั้นจะมีความหมายอะไรเล่า
ผมรักคุณหญิง ด้วยชีวิตจิตใจของผมอย่างเที่ยงแท้ การที่ผมได้กระทำไปแล้ว ย่อมตราตรึงอยู่ในดวงใจของผม
เธอคิดว่าเป็นกำไรแก่ชีวิตหรือ ถ้ามันได้ตราตรึงอยู่ในใจจริงเช่นนั้น
ในความรัก คนเรายังมีแก่ใจคิดถึงต้นทุนกำไรอีกหรือ
เธออาจไม่คิด และฉันอาจไม่คิด แต่ความรักอาจจะคิดเอากับเราได้ เธอไม่ได้คิดดอกหรือว่า ฉันอยู่ในฐานะเช่นไร และเธออยู่ในฐานะเช่นไร
ผมคิดมากทีเดียวในเรื่องนี้
แล้วเธอยังประพฤติกับฉันดังเมื่อตะกี้นี้เธอรู้ไหมว่าเธอได้กระทำไปอย่างไร้เหตุผล และไร้สติด้วยตามที่เธอได้รับกับฉันแล้ว
ข้าพเจ้ายืนคอตก สองมือกอดอก ผมรู้สึกกระอัดอั้นตันใจอย่างที่สุด ผมไม่รู้ว่าจะตอบคุณหญิงได้อย่างไร จึงจะทำให้ผมอยู่ในที่อันถูกต้องได้ ผมรู้แน่แต่ว่าความรักมีอำนาจเหนือผม ถึงแม้การที่ผมได้กระทำไป จะผิดต่อศีลธรรมจรรยาก็จริง แต่ผมก็อยู่ในบังคับของกฎธรรมชาติ ผมได้พยายามจะหลบ แต่ผมหลบออกมาไม่ได้ ในยามที่ได้มาเผชิญหน้ากับความรัก และเป็นการเผชิญอย่างจนตรอก ผมขอร้องคุณหญิง โปรดอย่าเอาเหตุผลมาพูดกัน โปรดอย่าเอาศีลธรรมจรรยามาพูดกัน ผมไม่มีทางจะโต้ตอบ สิ่งเหล่านี้ได้สร้างขึ้นภายหลังกฎธรรมชาติ และเราอยู่ในบังคับของกฎธรรมชาติด้วยกันทุกคน
นพพรถ้าเราทั้งสองจะดำรงชีวิตอยู่แต่บนยอดเขามิตาเกะนี้ ตลอดไปจนชั่วชีวิตหาไม่ คำพูดของเธอก็เป็นการถูกต้องทุกอย่าง แต่ความจริงอีกประเดี๋ยวเราก็จะลงไปจากเขาลูกนี้ ไปเผชิญหน้ากับฝูงชน แล้วในไม่ช้าเธอก็จะต้องไปสนใจกับการศึกษาเล่าเรียนของเธอ และกับโครงการอันเต็มไปด้วยความมุ่งหมายสูงในชีวิตภายภาคหน้าของเธอ ส่วนฉันก็มีหน้าที่จะต้องภักดีต่อท่านเจ้าคุณ จะต้องติดตามไปกับท่านในที่ทุกหนทุกแห่ง คอยปรนนิบัติรับใช้ท่านตามหน้าที่ของภรรยาที่ดี ตราบเท่าที่ท่านยังต้องการตัวฉัน และตราบเท่าที่ยังไม่ละเลยหน้าที่ของท่านเอง เราทั้งสองจะต้องจากกันในไม่ช้า และต่างก็จะไปติดต่อสมาคมกับคนทั้งหลายที่เคร่งครัดในเหตุผลและศีลธรรมจรรยา นี่แหละเธอจะไม่ให้ฉันยกเอาสิ่งเหล่านี้มาพูดกับเธอได้อย่างไร เธอเชื่อหรือว่าสมาคมมนุษย์จะรับรองกฎธรรมชาติที่เธอยกขึ้นกล่าวแก้ นพพรโปรดเชื่อฉันเธอต้องเพียรเผชิญกับของจริง ของจริงเท่านั้นเป็นคำพิพากษาโชคชะตาในชีวิตของเรา กฎเกณฑ์และอุดมทัศนีอาจงามกว่าแต่ก็มักจะไร้ค่าในทางปฏิบัติ
ข้าพเจ้ารู้สึกว่ากำลังมาเผชิญหน้ากับสตรีที่ใจเย็น และแสนฉลาดปราดเปรื่อง จนข้าพเจ้าไม่มีทางจะตามทันเธอ ควรจะเป็นสตรีในประวัติศาสตร์ มิใช่หม่อมราชวงศ์กีรติ ซึ่งเป็นแต่สตรีธรรมดาสามัญคนหนึ่งในปัจจุบันนี้ ผมเสียใจมาก ถ้าผมได้ทำให้คุณหญิงไม่พอใจ ข้าพเจ้าพูดเบาๆ ข้าพเจ้าไม่มีทางใดจะพูดได้ดีไปกว่านี้
เธอทำให้ฉันอัดอั้นตันใจ
โปรดตอบสักคำ คุณหญิงเชื่อถือในความรักของผมหรือไม่
ฉันเชื่อเธอคนดี
คุณหญิงติเตียนการกระทำของผม อย่างรุนแรงหรือไม่
ฉันบอกแล้วว่าเธอไม่รู้ว่าเธอได้กระทำอะไรลงไป ต่อไปในวันข้างหน้าเธอจะพบคำตอบด้วยตนเอง และเธอคงจะเสียใจ
คุณหญิงเริ่มเกลียดชังผมบ้างหรือยัง
ถ้าเธอไม่รื้อฟื้นการกระทำในวันนี้อีก ฉันจะรู้สึกเธอเป็นนพพรคนเก่า และคนเดียวตลอดชั่วชีวิตของฉัน
ผมยังคงรักคุณหญิงต่อไปได้ ด้วยความรักดุจชีวิตจิตใจได้หรือไม่
นั่นเป็นสิทธิอันชอบธรรมของเธอ แต่เมื่อเวลาเนิ่นนานออกไป เธอก็จะค่อยสละสิทธินั้น ด้วยความพอใจของเธอเอง
ผมแน่ใจว่า ผมจะไม่มีใครรักคุณหญิงเลย
ในวัยเยาว์เช่นเธอ คนเรามีความเชื่อมั่นในตนเองมาก แต่เราจะต้องคอยการวินิจฉัยต่อไป ฉันอำนวยพรแด่ความเชื่อมั่นของเธอ
คุณหญิงจะตอบแทนความรักของคุณหญิง แก่ผมหรือไม่ หม่อมราชวงศ์กีรติ ก้าวเข้ามายืนแทบประชิดตัวข้าพเจ้า เอามือทั้งสองวางลงบนไหล่ข้าพเจ้า และพูดว่า
คนดีของฉัน ฉันให้อภัยเธอแล้ว เราทั้งสองจงลืมเหตุการณ์ในวันนี้เสีย เธอต้องกลับมาเป็นนพพรคนเก่า สนุกเบิกบานกับฉันต่อไป จงรีบเก็บข้าวของ และเตรียมตัวเดินทางกลับเถิด เจ้าคุณจะเป็นห่วงคอย ถ้าเรากลับบ้านผิดเวลามากไป
ข้าพเจ้ารู้สึกน้ำเสียงของเธอ ดังสวนีของนางพญาผู้เลอศักดิ์ ข้าพเจ้าไม่มีความกล้าพอที่จะกล่าวทัดทาน เมื่อพูดประโยคสุดท้ายแล้ว หม่อมราชวงศ์กีรติไม่รีรอ ได้ลงมือเก็บข้าวของลงบรรจุหีบ ข้าพเจ้ายืนกอดอก มองดูเธอเก็บของง่วนอยู่ครู่หนึ่ง จนเธอเตือนซ้ำเป็นครั้งที่สอง ข้าพเจ้าจึงได้ลงมือช่วยเหลือเธอระหว่างเดินทางกลับ เธอได้ชวนข้าพเจ้า สนทนาถึงเรื่องราวต่างๆเป็นปกติ ประดุจหนึ่งว่า ไม่ได้มีเหตุการณ์อันสำคัญที่สุด ตราตรึงลงในชีวิตของเราทั้งสอง ณ เบื้องบนเขาลูกนั้น
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Morkzaa Audio ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ